บท11 NumPy แบบม้วนเดียวจบ NumPy จริงๆมันคือชุดคำสั่งคือ library ที่ต้องโหลด import มา เพื่อใช้ในพวกการประมวลผลอะไรที่มันประมวลผลแบบว่า มีข้อมูลเขาต้องการประมวลผลพร้อมกันมันจะใช้สะดวกสบายเลยอันนี้ พอในวิธีการติดตั้งเครื่องก็ไม่มีอะไรก็ pip install ไป <coughs> ข้อมูลเนี่ย NumPy จะเก็บเป็น array array ก็คือเหมือนเป็นหนึ่งชนิดอะชนิดข้อมูลจะเป็น list เป็นอะไรเงี้ย array ก็จะเป็น feel เหมือน matrix โดยส่วนใหญ่แล้วใน array เขาจะเก็บข้อมูลประเภทเดียวกันหมด ซึ่งส่วนใหญ่เก็บจำนวนเก็บเป็นเลข เพราะว่าต้องการไปบวกลบคูณหารอะไรมันทำง่าย เก็บข้อมูลได้หลายมิติก็อย่างเช่น 1 มิติเขาเรียกว่าเวกเตอร์ 2 มิติเป็น matrix 3 มิติเป็น tensor จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็น matrix นั่นแหละเดี๋ยวไปซีเรียสคือจริงๆก็รวบเป็น matrix ได้เลย matrix กับ1มิติ 2 มิติอะไรจะได้ไม่ต้องไปสับสนนะ ต่อไปก็ในการเรียก <coughs> index เนี่ยเขาจะใช้ tuple เป็นตัวเรียกเพราะอะไรก็คือสมมุติเป็น matrix 2มิติเนี่ยมันก็ต้องจะจิ้มยังไงล่ะก็เหมือน ij อ่ะอันนี้ก็จะเป็น x y อะไรเงี้ยก็คือใช้ tuple เรียกแต่ว่าถ้าเลข1ก็คือหมายความว่า row 1คอลัมน์2ก็คือ row 1คือแถวที่1คอลัมน์ที่2ก็คือตัวเลข0อะไรเงี้ยก็คือ1 2อ่ะตำแหน่ง1 2เหมือนตำแหน่ง matrix เป๊ะๆเลยแต่ว่าอย่างที่บอกคือวงเล็บมันซ้ำซ้อนเขาเลยบอกว่าไม่ต้องใส่เครื่องหมายวงเล็บแบบ tuple ก็เลยนะก็คือใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไปเลย ก็อันนี้คือมี operation มากมายให้ใช้ก็จริงๆแล้วไอตัวปกติเอาเป็นไม่ต้องซีเรียสในเรื่องการทำงานเนี้ยแค่เขากำลังจะบอกว่าการทำงานแบบ array เร็วกว่า list มาก คือถ้าต้องการหาระยะห่างระหว่างจุดของ 2,000 จุดอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ list จะใช้เวลาประมาณ5วิแต่ว่า NumPy ใช้ 0.3 วิก็คือเอาเป็นว่า list มันช้าแหละ NumPy ก็เร็วกว่า dict ก็เร็วกว่าอย่าไปซีเรียสแบบทดสอบข้อหารสามตรงตัวก่อน เดี๋ยวพี่ไปนะตอนนี้พี่เดี๋ยวพี่สุ่มสอบให้ถูกปะเอาหารสามลงตัวแบบว่า3 9 6 12อะไรเงี้ยโอเคโอเคครับผมก็อันนี้เรารู้จัก array แล้ว หัวข้อจะมีการสร้าง array index element wise broadcast ฟังก์ชันที่น่าสนใจก็ไอ้วงเล็บข้างล่างแหละ element wise ก็บวกลบคูณหารเปรียบเทียบอะไรพวกนี้ก็คือการกระทำเหมือนปกติที่เราเทียบ list เทียบ string อะไรกันเทียบ int float ก็ขั้นแรกจะใช้ numpy ที่บอกว่ามันเป็น library ก็ import เข้ามาก่อน import as np ความจริงก็แค่จะบอกว่าimport มาโดยใช้คำว่า numpy ตัวย่อเป็นตัวนี้น่าจะได้พิมพ์สั้นๆทีเนี้ย array สร้างจากอะไรได้บ้างก็คือใช้ชุดคำสั่งนี้สร้างจาก list ได้ สร้างจาก list ก็ได้ก็คืออันนี้สร้างจาก list ปกติ อันนี้เป็น1มิติโอเคไหมก็คือจะมี1 2 3 4หน้าตาเหมือน list เลยแต่จะไม่มีลูกน้ำต่อไปอันนี้เป็น2มิติแล้วอันเนี้ยคือ1 list ย่อยเนี่ยเขาจะนับเป็น1 row row ที่ 2 แล้วก็ 1 ตัวใน list ย่อยจะนับเป็น 1 คอลัมน์2ตัวก็เป็น 2 คอลัมน์ ลองนึกภาพว่า 3 4 มันมาต่อท้ายตรงนี้ มันจะกลายเป็น 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ ซึ่ง float หมายความว่าอะไรคือ เราจะเอาตัวนี้ไปสร้างเป็น array นะแต่ขอว่าเปลี่ยนเป็น float ให้ด้วยอะไรเงี้ย ต่อไปก็ อันนี้ array nd array ถามว่ามันคืออะไร nd array คือการจองที่ก็คือ อ่ะสร้างตามขนาดขอขนาดเป็น 2 แถว 3 3คอลัมน์แล้วกัน ก็จะมีแถว 1 แถว 2 คอลัมน์ก็จะมี 1 2 3อะไรแบบนี้ คืออันนี้จองที่ไว้ก่อน ค่อยมาหาค่าใส่ทีหลัง แต่จองที่ก็เฟี้ยวกว่าเดิมจองเป็น int ได้ด้วยนะ ก็คือจองที่สำหรับเหมือนตอนแรกจองโต๊ะกินข้าวไม่ใส่ชื่อ ตอนนี้จองโต๊ะกินข้าวแล้วบอกว่าเอาสำหรับคนนี้ด้วยนะ ก็จะได้แค่ int อะไรอย่างนี้ ส่วนอันต่อไปเฟี้ยวกว่าเดิมคือ np zero คืออะไร ต่างจากจองที่นิดหน่อยก็คือ เป็นการจองที่โดยใช้ zero ก็คือ จองที่2 row 3คอลัมน์เหมือนเดิมแต่จะเอาเลข0ไปใส่แทน แล้วก็ใส่เลข0แบบ int ด้วยนะถ้าเป็น np1 โอเคก็เหมือน zero ก็คือได้เลข1เข้าไปแทน จองที่ด้วยเลข1อะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ zero like s f คืออะไรก็คือ f อะสมมติ f เป็น array ที่มีเป็น array matrix 2คูณ2ก็ได้เขาบอกว่า zero like f ก็คือเราจะเอาขนาดเหมือน f แต่ว่าใส่เลข0เข้าไปแทนแค่นั้นเลยนะ ส่วน one like ก็คือเหมือนกันก็คือขนาดเหมือน e แต่ว่าจะใส่เลข1เข้าไปแทน อันนี้ identity คืออะไรก็คือจริงๆมันคือ identity matrix ก็คือ matrix เอกลักษณ์นั่นแหละที่มันเป็นเส้นทแยงมุมแบบ1 1 1อ่ะแค่นั้นเลยนะ ต่อไปก็ np arange คือ ก็ปกติเรารู้จักแต่ for i in range ใช่ไหม arange นี่เหมือนกันเป็นการสร้าง array โดยใช้ range โดยก็มี 0.0 เป็น stop ไอ้ start 1 เป็น stop 0.1 เป็น step สิ่งที่เฟี้ยวกว่า range ปกติก็คือมันใส่เป็น float ได้ด้วย ใส่เป็น int ได้ด้วย เห็นไหมถ้าใส่ 0.0 จนเกือบถึง 1 และเพิ่มขนาดที่ละ 0.1 ก็จะเป็น 0.0 ถึง 0.9 อันนี้ก็ตาม step ต่อไป array shape คือ tuple บอกรายละเอียดของมิติคืออะไรก็คือ shape อะเข้าใจคำว่า shape อะคือมันจะโชว์ shape ของมันออกมา ก็คือรูปร่างลักษณะอย่างเช่นสมมติบอกว่า A มันเป็นสร้าง matrix หรือที่จริง array แหละแต่เขาเรียก matrix นะ matrix ที่มีเลข1ขนาด3คูณ4ให้หน่อย พอหา shape shape มันก็ได้3คูณ4ตัวแรกเป็นตัวที่0ก็คือ index 1ไอ้ตัวแรกสุดเป็นแถวนะ ก็คือ row อ่ะต่อไปเป็นคอลัมน์แต่จะหา len อะ len ไม่ใช่การหามิติ len คือการหาขนาดเลยก็คืออย่างเช่น มี2มิติก็ len ได้2อะไรเงี้ยคือ len เดี๋ยวเข้าใจผิดนะในนี้เขาใช้ shape กันก็จะนับตัว ต่อไป reshape คืออะไรก็คือ A อ่ะสมมติ A ตอนนี้มันเป็น array แบบ1มิติ0ถึง7อ่ะ reshape 2 4 ก็โอเคทำเป็น2 row 4คอลัมน์ให้หน่อยเนี่ยได้แหละ ต่อไปบอกโอเคทำเป็น4 2ได้ไหมก็ทำได้ แต่ประเด็นคือสิ่งที่ทำไม่ได้คืออะไรก็คือเห็นป่าว่า บอกว่าจะเอา2 row 3คอลัมน์แต่เรามี 8 ตัวเลข2 row 3คอลัมน์มันได้แค่ 6 ตัวถูกปะล่ะทีนี้ก็จะ error แล้วก็คือทำไม่ได้เด้อ ต่อไปการ transpose transpose เหมือน matrix เลย สลับ i j แค่นั้นแหละ transpose หนึ่งมิตินะ ได้เหมือนเดิม เพราะมันก็ไม่รู้จะสลับอะไร แต่ถ้า transpose สองมิติก็ได้ transpose แบบ matrix อะ เออแค่แบบ matrix เลย0 0 0 1 0 2อะไร i j สลับกันอันนี้ step matrix ก็จะมีเหลี่ยมนิดนึงก็คือ เห็นไหมว่าอันแรกกับอันสุดท้ายไม่เหมือนกันคืออะไร อันแรกมันคือ arrange สร้างขึ้นมา อันที่สองมันเป็น คืออันแรกเป็นหนึ่งมิตินะ แต่อันที่สองเป็นสองมิติ เพราะอะไรหนึ่งมิติคือดูง่ายวงเล็บอันเดียวสองมิติก็ดูง่ายว่าวงเล็บมันซ้อนกันสองอันแบบสองชั้นเฉยๆคือ shape ของ A อ่ะมันจะมองว่าเป็นแปดก็คือหนึ่งมิติมีแปดตัว แต่ถ้าเป็น shape ของตัว C ที่ transpose แล้วอ่ะมันจะคือหนึ่ง row แปดคอลัมน์ พอเข้าใจว่าคือมันต่างกันตรงนี้ แต่ก็อย่างที่บอกก็คือถ้ามันเห็นว่าตอนเรา A ไป transpose อ่ะมันก็ได้ตัวมันเหมือนเดิมโอเคปะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นหนึ่งมิติไงแต่อันเนี้ยเห็นเหมือนหนึ่งมิติแต่ความจริงเป็นสองมิติซึ่งมัน transpose ได้นะ อะไรประมาณนี้ก็คือ1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7กลายเป็น1 1 2 1 3 1 4 1 5 6 1 6 1 7 1 8 1อะไรเงี้ยก็คือ index มันสลับกัน ต่อไปเรื่องการ indexing คือการชี้ตำแหน่งก็อย่างที่บอกว่ามันชี้ตาม tuple นะ เนี่ย shape ศูนย์ shape หนึ่งคืออะไรก็คือ นับ shape อะ shape ศูนย์คือ row shape หนึ่งคือคอลัมน์อะไรประมาณนี้ ก็การ slice ก็ start stop step เหมือนเดิม อันนี้คือ สมมติว่าเป็น list sort list ก่อน ก็ list sort list สอนไปแล้วไม่มีมันเหมือนเดิม แต่ถ้าจะการดึงใน array อะดึงได้เหมือนกันนะ สมมุติเราบอกว่าดูตั้งแต่บรรทัดนี้นะ บอกว่าเราดึง a 0ถึง stop ถึงสุดท้ายข้ามทีละสองก็จะดึง โอเค index 0 index 2มาให้สองตัว แต่ถ้าบอกดึงสองมาแล้ว ไปดึงอันที่สองมาอีกก็จะดึงแค่ตัวศูนย์มา เพราะว่าอันที่สองก็ไม่มีอะไรแหละ ก็จบแค่ที่ตัวนี้แหละถูกป่ะ แต่ทีเนี้ยบอกว่าเอ้า ไม่เห็นได้ row ได้คอลัมน์เลยอยากได้ row ได้คอลัมน์อ่ะเขาต้องเลือกแบบนี้ คือใส่ a ใส่ index แล้วมีลูกน้ำเพราะอะไร เพราะว่ามีเรื่องแถวกับเรื่องคอลัมน์ ทีเนี้ยมันก็จะเลือกแค่แถวคู่ไหมแถวคู่มีสองแถวนะ แล้วตำแหน่งคู่ก็มีคอลัมน์คู่ก็มีอันนี้1 3ก็7 9อีกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าต้องการหยิบเป็นคอลัมน์ row ให้ใช้ลูกน้ำใน index ไปเลย แต่ถ้าต้องการหยิบเป็นก้อนมาเลยก็ใช้ตามนั้นแหละ ใช้เหมือน list จริงๆมันก็คือเหมือน list นั่นแหละ แต่ว่ามันเฟี้ยวกว่า ประเด็นแค่นี้เลยนะ ก็อันนี้เรื่อง fancy indexing ก็คืออะไร คือความเฟี้ยวของ index เราบอกว่าเราสร้าง a เป็น arrange 0ถึง100 โดยข้ามทีละ10ก็0 10ถึง90 ไม่ถึง100 เพราะว่า step stop เขาไม่เอากัน อ่ะ b บอกเอาทีละ2ตัว0ถึง2ก็โอเค เอา0เอา index 0 index 2 index 4 index 6 index 8ก็ว่าไป ต่อไป โอเค อันเนี้ยจะความเฟี้ยวก่อนนะคือ เอา C เนี่ยจะคือ array A ที่ไปเอาค่า index 8 มาให้หน่อย index 1 มาให้หน่อย index 9 ให้หน่อย index 0 ให้หน่อย index 8 อยู่ตรงนี้ index 1 อยู่ตรงนี้ index 9 อยู่ตรงนี้ index 0 อยู่ตรงนี้ คือจริงๆอ่ะเราสามารถใส่ list of index ใส่ไปใน index ของ array ได้ด้วย มันก็จะดึงมาให้ทุกตัวที่เราใส่ไปเลย ไม่ใช่ว่าดึงตามเลขนะ8 8 ตรงกันนี่ไม่ใช่นะ คือมันดึงตาม index แปลว่าเราใส่ index เป็น list ไปได้ ต่อไป d d dog ก็คือไปค้นใน c ต่อ บอกว่าใส่เป็น list ของเลขได้ใช่ไหมเฟี้ยวกว่านั้นคือใส่ list เป็น boolean ได้ด้วยก็คือ ใส่เป็น true true false false เอ้ย true false false true หมายความว่า c มี 4 ตัวโอเคไหม c มี 4 ตัวนี้ เออ 4 ตัวนี้กับ 4 ตัวนี้ต้องเท่ากันนะไม่งั้นเดี๋ยวเออ true มันจะมองอ่านว่าโอเค c จะเอาตัวอะไรมาบ้าง เจอตัวที่ 1 บอก true งั้น 80 เอามา ตัวที่ 2 บอก false งั้น 10 ไม่เอา ตัวที่ 3 บอก false งั้น 90 ไม่เอา ตัวที่ 4 บอก 0 true ไม่เอา อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นหนึ่งในความเฟี้ยวเฉยต่อไปก็ เอ้า แล้วถ้าอยากได้หลายตัวพร้อมกันทำไงก็ทำนี้เลยก็คืออยากได้หลายตัวใช่ไหมก็โอเค ถ้าใส่เป็นเซตเป็น list มาทั้งคู่เนี่ยมันจะมองว่าตัวแรกคู่กับตัวแรกก็คือหยิบ1 2มาก่อนหยิบ3 0มาก่อนหยิบ2 1 1 2ก็คือ row 1นะไม่ใช่ row แรกนะ row 1ตรงนี้เพราะอันแรกนับเป็น0แถวนี้คอลัมน์2คืออันที่3ก็คือ6อะไรเงี้ยก็ระวังดีๆอย่าสับสนนะเพราะว่ามันเริ่มที่0อันนี้คือการใส่ค่าใน array array ทำได้เหมือน list เลยก็คือ เรามี0 8ตัวแต่บอกว่าเออเปลี่ยนช่วงนี้เป็น9ให้หน่อยมันก็เปลี่ยนให้ได้ หรือจะบอกว่าโอเคเปลี่ยนทั้งหมดเป็น int เป็นเลข9ให้หน่อยเปลี่ยนทั้งหมดต้องใส่แบบนี้เพราะว่ามันมีทั้ง row ทั้งคอลัมน์ถ้าไปใส่จุดๆอันเดียวมันจะไม่รู้ เพราะว่าแมทริกซ์มันเป็น2มิติก็เลยต้องใส่จุดๆ2อันแค่นั้นแหละความแตกต่างอันนี้ก็บอกโอเคตอนแรกเป็น0 0หมดเลยโอเคไหม0ทั้งหมดเลยบอกโอเคทุก row นะแต่เอาคอลัมน์แค่คอลัมน์0กับคอลัมน์เอ้ยเอาแค่คอลัมน์0กับคอลัมน์2ก็พออะไรเงี้ยก็คอลัมน์0ไปเป็น1คอลัมน์2ไปเป็น1ทุก row ไงเพราะว่าทุก row ต่อไปโอเคบอกนั้นเปลี่ยนแค่ row 1กับ row 3ให้หน่อยทุกคอลัมน์เลยนะเปลี่ยนเป็นเลข2ก็คือ row 0 1 2 3ก็คือแถวนี้กับแถวนี้จะกลายเป็นเลข2ปุ๊บอะไรประมาณนี้ส่วนการคำนวณค่าก็มีความเฟี้ยวอีกก็คือสมมติ a เป็น1 1 2 3 4 5 a บวก1มันจะบวกให้ทุกตัวเลยคือเนี่ยมันเฟี้ยวตรงที่เราสามารถประมวลผลทั้ง list ได้ทีเดียวแค่นั้นแหละอยากเห็นว่ามันทำทุกอย่างได้ในทีเดียวหมดเลยกำลัง2บวก1ก็ทำได้หาร2ก็ทำได้คูณพร้อมกันก็ทำได้ก็คือไม่ต้องกลัวอะไรเลยปัญหาไม่มีส่วนฟังก์ชันที่มีใน Math มีใน NumPy ด้วยหมายความว่าอะไรจะทำฟังก์ชัน log ปกติก็ต้อง import math จะทำฟังก์ชัน sin ก็ต้องมานั่ง import math อะไรเงี้ยแต่ NumPy เขาพยายามทำให้เราสบายเขาก็เลย copy ฟังก์ชัน math มาให้เกือบหมดเลยก็คือใช้ np จุดแล้วใช้ฟังก์ชันเดียวกับ math ได้เลยอะไรประมาณนี้ ต่อไปการบวกลบคูณหารก็จบแล้วไปดูการเปรียบเทียบค่า การเปรียบเทียบค่าก็เปรียบเทียบเหมือนกันแต่เป็น true false นะ คือสมมติ a มากกว่า3เนี่ย มันจะไล่เช็คให้ทีละตัวเลยว่าตัวนี้มากกว่า3ไหมตัวนี้มากกว่าหรือเปล่า ตัวนี้มากกว่าไหมตัวนี้มากกว่าแหละก็เป็น true อะไรเงี้ย เช็คได้หมดเลยนะ คือทำเหมือนตอนเราใส่ if else อะแต่ค่ามันก็จะเช็คกับตัวนี้เลย อ้าว ใช้อาหาร2แล้วเอาเศษได้1ไหมโอเคตัวนี้ได้ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้เก็บค่าเป็น true false ไว้ โอเคตัวอย่างการ เขาบอกว่าให้นับจำนวนคีย์ใน odd มาให้หน่อยก็โอเค a %2เท่ากับ1คืออะไรก็ ถามว่าเป็นเลขคี่หรือเปล่าแล้วแหละเพราะว่าหาร2ได้เศษ1ตัวแรกเป็น true ตัวที่2เป็น false เป็น true เป็น false แล้วบอกให้ sum มาหน่อย มันจะ sum ไงว่า sum true sum false คือจริงๆแล้วในคอมมันก็มองได้2แบบคือ มันมอง true ว่าเป็น1มันมอง false ว่าเป็น0ด้วยนะถ้าจะมองในเชิงเลข ทีนี้มันก็เลยบอกโอเคงั้น true มาบวกกัน2ทีก็ sum ได้เป็น2ต่อไป get odd ทำไงก็นี่ อันนี้จำได้ไหมเปอร์เซ็นต์2เท่ากับ1ก็เปอร์เซ็นต์2เท่ากับ1เช็คเลยได้ list นี้ออกมา แต่ว่าอะไร list นี้มันดันไปอยู่ใน A อีกรอบแปลว่าเราต้องการเรียก index ตาม list นี้ ซึ่งตัวแรกเช็คโอเคตัวแรก true ตัวนี้ false ตัว3 true ตัว4 false งั้น1กับ3ก็เลยเอามา เห็นปะ ต่อไป เขาบอกว่าให้ get position มาให้หน่อยแล้วก็เลยโอเค ถ้างั้นมีเหลี่ยมอยู่ก็คือจะใช้สูตรเดิมเลย ใช้ true true false false นั่นแหละ แต่ว่า เราจะสร้าง array ที่เป็น index ขึ้นมาแล้วค่อยไปดึงจากตรงนั้นแทน เหมือนตั้ง list 2ตัวให้ตรงกัน สมมติ list อันนี้เป็น 1 2 3 4 array index ก็จะกลายเป็น 0 1 2 3 อะไรเงี้ย แล้วสมมติได้ true false true false มา เอา true false true false เนี่ยไปค้นใน 0 1 2 3 แทนก็จะเอาค่า 0 กับค่า 2 มา แค่นั้นแหละ ต่อไป element wise ก็อย่างที่บอก ถ้าเป็น list x y อันกรอบข้างบนนะ ถ้าเป็น list เนี่ยบวกกันนะ มันก็จะเอา list มาต่อกัน แต่ถ้าเป็น numpy อาการบวกกัน มันก็จะบวกกันแบบ element wise addition ก็คือ เอาตัวนี้บวกตัวนี้ เอาตัวนี้เหมือนเอาตัวตรงกัน1บวกกับ4 2บวกกับ5 3บวกกับ6อย่างเงี้ย การคูณก็เหมือนกันนะ สร้าง แต่ว่าขอร้องคือ index ต้องเท่ากันก่อน เพราะว่ามันจะไม่งั้นบางตัวจะไม่มีตัวให้คูณ <coughs> พอ index เท่ากันเกิดอะไรขึ้น ก็คูณตรงๆเลยเห็นปะ แต่ข้อควรระวังคือการคูณแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องคูณแบบแมทริกนะ แบบนี้คือคูณกันตาม index โอเคปะ ถ้าอยากได้คูณแบบแมทริกจะมีคำสั่งให้อีกอันนึง เคยได้เห็นปะ2ก็หาย3ก็หาย6ก็หาย4 7 8ก็หายเพราะมันไปคูณกับ0ไงแต่ความจริงถ้าคูณในแมทริกมันไม่หายนะอันนี้ต้องคุยกันดีๆเลย อันนี้ก็การใช้ ตรรกศาสตร์โอเคไหม สมมติเราบอกเรามี array 2อันอย่างเงี้ยแล้วบอก and ขึ้นมาก็จะเอา false มา and true โอเค false false และ true ได้ false true และ true ได้ true false และ true ได้ false true อะไรก็คือ and or not ก็คือ และหรือแล้วก็ใส่นิเศษคือแค่นี้เลยนะ คือเหมือนตรรกศาสตร์เด๊ะๆเลยหลักการเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่บอกว่ามันใช้ไม่ได้คืออะไรก็คือ and or not เนี่ย NumPy เขาไม่อนุญาตให้เขียนแบบนี้เขาบอกว่าใส่เป็นเครื่องหมายแบบนี้ให้กูเถอะแค่นี้เลยนะ จบ อันนี้ก็ตัวอย่างการเปรียบเทียบจริงโอเคไหม ทีนี้ถามว่าถ้าอยากได้อยู่ช่วงระหว่าง2ถึง5ทำไง เขียนอย่างเงี้ยผิด คือ NumPy เขาอนุญาตให้เขียนแบบนี้เท่านั้น แบบนี้ คือทำตัวนี้ก่อน ให้ได้ list อันนึงมาก่อน แล้วก็ทำอีกตัวหนึ่งให้ได้ เอ้ยไม่ใช่ list เขาเรียกว่า array อันนึงอีกมา แล้วค่อยมาแลกกันทีหลัง มันก็จะเอา true false false true มาแลกกันแบบเมื่อกี้ ถ้าเขียนแบบนี้ก็ผิด แบบนี้ก็ผิด ก็คือจำไปเลย เพราะว่า แบบนี้เขาไม่ได้เขาไม่ให้เขา NumPy อ่านคำว่า and ไม่เจอ แต่ใส่ตัวนี้แล้วก็ยังอ่านไม่เจออีกเพราะอะไร เพราะว่ามันมองว่าเออ เรา a มาแลก a ก่อนแล้วค่อยมาใส่ตรงนี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย คือทำแบบนี้จบแบบสุดท้าย เป็น syntax ที่บังคับใช้แล้วกันไหนมันก็จะได้แบบ <coughs> true true false false true แล้วก็เอามาแลกกัน true และ false ก็ true และ false ก็ได้ false true และ true ก็ได้ false อะไรก็ว่าไป <coughs> ประมาณนี้ ต่อไปการบวก เห็นบอกว่ามันบวกกันได้ใช่ไหมงั้นโอเค ถ้าต้องการเลือกจุดต้องทำไง เรารู้แล้วว่ามันต้องบวกด้วย 7 กับลบ3ทีเนี้ยก็บวกกันตรงๆไปเลย เหมือนบวก matrix index ตรงกันโอเคไหม แต่ก็ความเฟี้ยวก็ยังมีอยู่ที่ยังไม่ได้สอนคือการ broadcast broadcast เนี่ยเป็นความเฟี้ยวขั้นต่อไป คือ index มันไม่ต้องเท่ากันก็ได้ประเด็นเลยนะ เนี่ยสองนี้บวกกันได้เพราะอะไรรู้ไหม broadcast มันจะเข้าใจว่าโอเค เดี๋ยว broadcast ให้นะ ก็คือจะปรับขนาดให้เลยเหมือนปรับขนาดให้มันตรงกัน โดยจะเลือกปรับจากอันเล็กก่อน หรือบางทีอาจจะต้องปรับทั้งคู่ แต่บางอันก็ broadcast ไม่ได้ เดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าทำไมเนี่ยแต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อน เห็นว่าสูตรที่เฟี้ยวกว่าก็คือใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วมันอ่านเป็นตัวนี้ เจอตัวนี้ โอเค กู broadcast ให้เลยแล้วกัน จบ อะไรอย่างงี้ แต่การ broadcast จะมีหลักการอยู่ใช่ไหม ตัวแรกอยู่ข้างบนนะ ตัวแรกหนึ่งมิติก็ใส่เลขหนึ่งไป ตัวที่สองสองมิติมีสองตัวใส่ลูกน้ำ row หนึ่งสองสามมีสาม row มีสองคอลัมน์ ก็โอเคสาม row สองคอลัมน์หลักการ broadcast คือเช็คตัวท้ายก่อนว่าตัวท้ายอ่ะเท่ากันไหม ถ้าเป็นสองกับสอง broadcast ได้ หรือว่าถ้ามีเลขหนึ่งด้วยก็ broadcast ได้เหมือนกันก็คือ คู่ท้ายอ่ะต้องมีเลขหนึ่งไม่ก็ต้องเป็นเลขเดียวกันถึงจะ broadcast ได้ พอนี้ปุ๊บ อันต่อไปก็ต้องเป็นเลขหนึ่งหรือเป็นคู่เดียวกัน หรือว่าเป็นตัวที่ไม่มีก็ได้โอเคไหมถ้าไม่มีอะไรเลยก็จะ broadcast แบบงอกงอกขึ้นมาให้ได้เลยไอ้ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสองก่อนตัวนี้ก็งอกขึ้นมาเลยโอเค แต่ก็ต้องคุยกันก่อนว่าตัวแรกถ้าตัวแรกไม่มีไม่ได้โอเคไหมคือส่วนใหญ่ตัวแรกมันมีอยู่แล้วเพราะว่าเราจะนับพวกหนึ่งมิติเราจะให้มันเขียนอยู่ทางขวาอยู่แล้วเอาเป็นว่าหลักการเช็คง่ายๆก็คือเอามาเขียนก่อนโอเค อันนี้ shape เป็นยังไง ตัวนี้ shape เป็นยังไง เช็คตัวซ้ายสุดก่อนเอ้ยขวาสุดก่อน ขวาสุดมีหนึ่งไหมหรือว่าเลขเท่ากันหรือเปล่าเอาเลขเท่ากันก็จบ ซ้ายมาโอเคมีหนึ่งไหมหรือเลขเท่ากันอะไรเงี้ยก็คือต้องดูเอาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าเออเราเขียนก่อน อันนี้ก็สองตัวหนึ่งมิติก็ใส่สองตัวไป อันนี้สองมิติก็หนึ่งเอ้ยสามกับสองไปสองตัวท้ายเอาตัวเดียวกันนี่เพราะว่า broadcast ได้งั้นก็มาดูตัวนี้เลย ตัวนี้ถ้าเจอเลขกับไม่มีเลขก็ broadcast ให้เท่ากันได้นะอะไรก็จบแล้ว broadcast มันคือการเบิ้ลตัวดูดีๆนะ อันนี้บวกไงดีวะก็คือเบิ้ลขึ้นเบิ้ลลงปุ๊บจบอะไรประมาณนี้เนี่ยเห็นปะโอเค ไม่มีสองแถวกูมีแถวเดียวงั้นกูเบิ้ลซ้ายขวาเอาจบให้เรียก broadcast การที่ต้อง broadcast ทั้งสองตัวเป็นยังไง ก็คือดูดิ ไม่เท่ากันสักอย่าง row แม่งก็ไม่เท่า ไอ้ตัวนี้คอลัมน์แม่งก็ไม่เท่า จะยังไงดี ไม่มีตัวยึด มันก็ค่อยๆทำทีละ broadcast โอเค broadcast ตัวนี้ได้ก่อนงั้น broadcast ตัวนี้ให้เป็น2 2ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็เลยเบิ้ลมา1 1 step ปุ๊บ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่เท่าอีก โอเค งั้นก็ broadcast 3ขึ้นมาตรงนี้ก็4 5ก็เบิ้ลไปก็บวกกันได้แล้ว <coughs> ต่อไปจะเป็นเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องฟังก์ชันเฟี้ยวๆของ NumPy ก็ sum max min mean dot เอ้ย sum max min mean อันนี้รู้กันอยู่แล้ว ผลบวกค่ามากสุดค่าน้อยสุดค่าเฉลี่ย dot คือการ dot vector ที่คุยกันไปว่า matrix มันคูณยังไงก็คือ dot นี่แหละ ต่อไป arg max arg min arg max ก็คือ max อยู่ไหน min อยู่ไหน ก็คือปกติมันจะคืนค่าเป็น max คือเลขเท่าไหร่ อันนี้บอกว่า max อยู่ที่ไหนได้ด้วยโอเคไหม min อยู่ที่ไหนได้ด้วย std ก็เหมือน feel เดียวกับ mean mean อยู่ในกลุ่มสถิติ std ก็คือ standard deviation นั่นแหละก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทีเนี้ยการใช้ sum ก็คือ sum a ก็เอาทั้งหมดใน array บวกกันเลย แต่มีความเฟี้ยวกว่านั้นคือเราเลือกแกนได้ด้วยนะ ใช้แกนศูนย์ก็ได้แนวตั้ง เห็นไหมบวกทั้งคอลัมน์ให้ ใช้แกนเท่ากับ1ก็เป็นแนวนอน บวกทั้ง row ให้ ซึ่งไอการใส่แกนจะทำได้ทุกคำสั่งที่พูดมาเมื่อกี้เลยดูคำสั่ง min ทั้งหมดเป็น1ใส่ไปก็ได้แกนเห็นปะ max กับ min ก็เหมือนกันก็แค่เปลี่ยนจาก min เป็นค่า max แค่นั้นแหละ แต่ arg min ก็คืออะไรหาตำแหน่งให้หน่อย ถ้า arg min a ทำไมได้ศูนย์ก็เพราะว่าไอ้เลขหนึ่งมันน้อยสุดมันอยู่กับตัวแรก ต่อไปเอางั้นมาดู arg min arg min a เท่ากับ axis 0คืออะไร ก็ดูโอเค axis 0ก็แกนเดิมเห็นปะ min เป็นเลขศูนย์ก็คือมันอยู่บนสุดอะตำแหน่งเป็นศูนย์ arg max เอ้ย arg min ถ้า axis เป็นหนึ่งก็ดูแกน ก็ตำแหน่ง0 4ก็สลับกันไป อันนี้ก็ไม่มีอะไร arg max เหมือน arg min แต่แค่มันจะไปค้นค่า min เอ้ยมันจะไปค้นค่า max เฉยๆทุกตัวทำเหมือนกันหมดเลยนะเห็นปะใส่ a ธรรมดาก็ได้ 10.5 คือเฉลี่ยทั้งหมด ถ้าใส่ทีละแกนก็แยกกันได้อะไรอย่างนี้ ต่อไป เออ ซึ่ง min กับ std ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะได้ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมาแค่นั้นเอง ต่อไปการ dot vector ละคือจริงๆไม่ต้องมองว่าเป็นเวกเตอร์หรอกมองว่าเป็นการ dot matrix นั่นแหละ ก็คือการที่เอา matrix มาคูณกันทำยังไง ก็คือใช้ฟังก์ชัน dot โอเคไหมเนี่ยใช้ dot แล้วก็วงเล็บตัวแรกกับตัวหลังที่จะคูณ แต่ว่าก็มีความเฟี้ยวขึ้นมาอีกก็คือ เราไม่ต้องเขียนเป็นแบบ np จุด dot x y ก็ได้นะ ถ้ามันเป็น array อยู่แล้ว เราสามารถเขียน x dot y ได้เลย คือเหมือนเราคิดเลข x dot y y cross x อะไรเงี้ย ซึ่ง sum ก็ทำได้ min ก็ทำได้ แต่ความจริงที่ต้องระวังก็คือ x เนี่ยมันต้องมีการ numpy array มาก่อนแล้วโอเคปะเพราะว่ามีตัวรับประกันว่ามันเป็น array นะ หรือว่า dot มันเป็นฟังก์ชันของ numpy ถ้ามีการกล่าวถึง numpy ก่อนใช้ฟังก์ชันมันก็จะทำได้ ถ้าไม่มีการกล่าวถึงฟังก์ชันมันก่อนหน้าที่จะใช้ฟังก์ชันมันมันก็จะจบ คือพวก library ที่เราสรรหา import เข้ามาเนี่ย มันต้องมีการประกาศถึง library นั้นก่อนแล้วค่อยเอาข้อมูลนั้นของเอ้ยเอาค่อยเอาฟังก์ชันมันมาใช้ ถ้าไม่มีการประกาศถึงเอามาใช้เลยก็ error เพราะว่า ในคำสั่ง Python มันไม่มีอ่ะ ซึ่งเราหาไปมันก็ไม่เจออยู่แล้ว เพราะว่าการที่เราไม่ใส่ library ข้างหน้า np อย่างเงี้ยมันหมายความว่าเราก็จะใช้คำสั่งของ Python ซึ่ง Python มันไม่มีมันก็จะเออไป อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็โจทย์ไม่มีอะไรก็ไปดูเอาเองดูเฉลยเอ้ยไม่ใช่ดูงานเอาเลย